นั่งดีๆนั่งดีๆ
วิไอแท้กันนะ ว่าสำบายติลูก
บ่นอนตื่นไหมเป็นนักกีฬา
น้องเพชรหรือน้องพลอยเนี่ย
โอ้
จำบ่ได้เด้ขันบ่ยิ้มนอกจากสิยิ้มขันยิ้มมันสิจื้อได้
อันนี้น้องเพชรค่ะ
อะ พอตัว
นอนตื่นไหม
ก็เลยขีดชีวิตวันนี้
หน่อย อยู่น้ำไผ่คือผู้นั้น
เขาลงรถมาไม่ได้เห็นตัวแลนมาแล้วนี่ว่าสันคือจะ
เอ อแลนใส่ว่าสันติ ไปเฮ็ดอันนั้นหรอพินบ่ไหวคือบ่ไหวหรอก เห็นเก่าบ่เก่าไหม
เปิดห้องเขาไปเห็นเครื่องสำอางเขาว่างอยู่อาดอาดอาดอื่นเขาว่าหมดเศร้า
อาดมาหาไปนี่อาดอัน
ฮะมัดยางไปนี่แล้ววะ
เอาอะไรยังลูก หืม
เอส
โอ้ยเนาะเดี๋ยวเบิ่งกันแน่เห็นว่าก็ได้
น้องคอยกันตื่นสิแม่
มองหน่อยมองป้าหน่อยเร็ว
จ้าเลยจ้าจ้าป้าแดงดู
อืม จ้าก่อนเร็ว มันต้องมือเศร้าเลยเด้
จ้า
ตั้งมือเศร้านี่หัวหน้าเอื้อนอุ้มไปเด้เด้ใส่กับบ่ไปน้ำมา
โมเว้นนี่ห่าวอะไรเรามาเล่นข้างนอก
เบิ่งหน้าคืออยากนอนเนี่ยคือคนอยากนอนเนี่ย
อยากนอน
ตาเอ๊ะ
มารอส่งแม่
ตาเอ๊ะ
เอาแคมป์ไปข้างนอกอีกเหรอ
หนาแม่ บ่แม่นหนาแคมแมมเนาะก็เลยเป็นจังซี่แม่
หนามันยืดออกหมดแล้วเนาะหมายถึงว่าทั้งข้อทั้งอันนี้
เอออีหลี มันอันนั้นเบิดแล้วออกเบิดหล่อนเบิ่งแก้มตาแก้มหยด
เบิ้งนิ้วตีนของด้วยนะ
สวยแล้ว
เอาไปหาบีไปหาบีน่ะเออ หาบีแล้ว อ๋อยิ้มมากันที่นี่บัดนี้ไปหาบีแล้วยิ้มนะ
ยืนนะไม่บีขึ้นไม่บีบอก
ยิ้มสวยๆกันหน่อยแล้วไปอยู่น้ำบีก็คือบีบัดนี้
ยิ้มยาก <laughs> ยิ้มยาก
อันนี้เสียยิ้มยากสิ
ยิ้มยาก
ฮะ เมื่อเดี๋ยวเบิ่งเฮามาเลยนะนี่ คือแม่แตนละว่าละบ่เล่นกล้องน้องเพชรบ่เล่นกล้องน้องพลอยจังเล่นกล้องเนาะเห็นบ่ เอาพอได้แล้วพอได้แล้ว
บายบายเนี่ยบายบายเนี่ยลูก
เอาเต้นดูสิเต้นดูสิ
ไปกรุงเทพแล้วเป็นวัดโลด
เออ เต้นดูสิเต้นดูสิ น้องพลอยนอนสิเนี่ย
รับ
เฮ้ยจังพ่อว่า โอ้ย ไป ไปเราไปดูชุดสวยๆปะ เราไปดูชุดสวยปะ
ไปดูพี่เต้นไหมไปดูพี่เต้นปะ
ไปไหม ไปไหม กำลังสนใจได้บิวตี้
เราไปดูพี่เต้นปะ
สนใจเรา น่ะ ไปไปกับพี่บิวตี้ไปดูพี่เต้นนานมาแล้วขันว่าเต้นเลยอยากไป
มามามาปะปะ
ไปกับพี่บิวตี้ลง
เอาเข้าไป
อ้าพ่อไป
ไปดูพี่เต้นน่ะบนเวทีน่ะ
น้องยังไม่ลืมน้องยังไม่ลืมเดี๋ยวต้องรอให้น้องลืมก่อน ฟาดแก้มมันโยดแม่พวกเนี้ย
แย่ม
แก้มโยนออก
เออแก้มโยดลง
นอนดีดีขึ้นรถไม่รับรถ
เอ อ นี่ล่ะมันน่ะนอน
มึงตา
นอนหลับกินแซ่บเนาะ
ขนตายาวแห้ง
ชอบ
นอนหลับกินแซ่บนี่ล่ะ
ขนตางอนแห้ง
กินก็ดีนอนก็ดีเล่นก็ดีทุกอย่างเลยแข็งแรงนี่ อันนี้คือจอมยุทธ
คืนนี่นอนนอนตะบะนอนตะออกจากกรุงเทพมาหอดจนสอดแจ้งกัน
จอมยุทธเพชรด้วยนี่ โอ้ยย้ายค่ะมันเด็กหน่อยนะคะลองคนยากก็ดีมาตะไกลปะน่ะมันมันสิยากนะอันนี้ก็ยากพี่น้องมึงนะขนาดบ่ค่อยสำบายไปเลยเนี่ยนะ ขี้มูกย่อยดังเลย
เต้นไหมเต้นไปเต้นเต้นเต้น
เอาเต้นเลยเราเต้น